ข้อวัตรปฏิบัติ หรือกลั่นแกล้งเขาให้รับความลำบากในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยุยงส่งเสริมให้เขาประพฤติปฏิบัติชั่ว ตามไปดูพวกนี้เขาอยู่ที่ไหน ถ้าได้ทิพยจักขุญาณและเจโตปริยติญาณก็ได้เมื่อได้เจโตปริยติญาณแล้วเราก็รู้อนาคตังสญาณ เราใช้ญาณทั้งหลายต่างๆตรวจดูใจของคนนั้นเราก็จะพบภาพที่แท้จริง ว่าเขาจะต้องไปดิ้นอยู่ในนรกขุมไหนไฟไหม้ขนาดไหนถูกอาวุธประเภทไหนทำลายเขาบ้าง นี่ความสุขใจของท่านจะเกิด มาสิกขาบทที่3ภิกษุต้องอาบัติแล้วแกล้งพูดว่าข้าพเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า ข้อนี้มาในพระปาติโมกข์ ถ้าภิกษุอื่นรู้อยู่ว่าเธอเคยรู้มาก่อนแล้ว แต่แกล้งพูดกันคนอื่นเพราะว่าการนินทาการติเตียน จึงสวดประกาศความข้อนั้นเมื่อสงฆ์สวดประกาศแล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้อีกต้องอาบัติปาจิตตี ข้อนี้ก็หมายถึงว่าอาบัติที่ต้องนั้นมันต้องแล้วมันโดนแล้วมีโทษแล้ว พอเขาจับเตือนเข้าก็บอกเอ้ยฉันยังไม่รู้นี่จ้ะฉันยังไม่ได้อ่าน ถ้าบวชก็พระเป็นพระเข้ามาแล้วไม่รู้พระวินัยนี่มันไม่ใช่พระ เลวกว่าสัตว์เดรัจฉานแล้วนี่ ถ้าว่าความจริงนี่เธอรู้แล้วแต่แกล้งเป็นไม่รู้ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแล้วเป็นสัตว์นรก อย่างนี้พอหาง่ายคนที่เป็นผู้สวดอุปัชฌาย์เป็นเจ้าคณะต่างๆนี้ปฏิบัติลงนรกกันแบบสบายๆเยอะแยะ เมื่อท่านทั้งหลายปฏิบัติเข้าถึงความจริงของพระพุทธศาสนาต้องตรวจดู เมื่อคนเดียวเคยเป็นพระสังฆราชเป็นสมเด็จเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่มีงานใหญ่มีหน้าที่ใหญ่ตายแล้วเขาไปไหนกันบ้าง มีใครไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานกี่คนลงนรกเท่าไหร่ ผมขอให้ตัวเลขง่ายๆเลยว่า 99% ไม่มีโอกาสเกิดแม้แต่เป็นมนุษย์ ฟังไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้เมื่อบัตรเดิมต้องก็ต้องแล้วถูกไปแล้วมาแกล้งบอกว่าไม่รู้เขาเตือนคำว่าประกาศสวดประกาศก็หมายความตักเตือนกันมันเอง ไปชมกันบอกว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะมันเป็นความชั่วผิดพระวินัย เขาก็เลยบอกผมไม่รู้นี่ครับ แล้วก็อีกล่อไปอีกตัวหนึ่งปาจิตตี ตัวนี้เป็นปาจิตตีแต่อาบัติที่เรื่องมันแล้วเป็นอาบัติประเภทไหนตัวนั้นมันเล่นงานเขาแล้ว นี่อย่าทำนะแบบนั้นอย่าทำมันเลวถ้าเราจะไปนั่งวัดกับพวกสัตว์เดรัจฉานที่เลี้ยงหรือที่เดินกลางถนนเราสู้มันไม่ได้ ถ้ามีใจแบบนี้ ที่สิกขาบทที่สี่ผู้ภิกษุโกรธให้ประหารภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตี ไอ้ตัวโกรธนี่มันลงนรกอยู่แล้วนี่ตัวโกรธนี่มันไม่ใช่คำว่าประเสริฐพระแปลว่าประเสริฐประเสริฐจะโกรธได้ยังไง แล้วก็สมณะแปลว่าสงบในเมื่อเราโกรธมันก็ไม่สงบ ภิกขุแปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในสงสารถ้าโกรธแล้วจะเห็นภัยได้ยังไงไปตัวโกรธมันพาให้เกิดแล้วเกิดที่ไหนล่ะ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก่อนแล้วเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วจึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ลำบากแสนลำบากหน้าตายุ่ยยี่หาความดีในรูปโฉมนวลพรรณไม่ได้ แล้วก็จะมีความลำบากยากแค้นเกิดขึ้นมาที่ไรก็ถูกทำร้ายมีแต่ทุกข์ทรมาน จะไปทางไหนก็มีคนอยากจะประหัตประหารมีโทษของความโกรธ ผ้าเหลืองนั้นไม่ได้กันนรกได้ ถ้ายิ่งห่มผ้าเหลืองให้ชาวบ้านเขาไหว้แล้วเป็นนักโกรธด้วยโดยมีโทษสองอย่างหลอกลวงชาวบ้านลักเจ้ของพระเข้ามาครอง ทำตนเสมอพระกินข้าวกับพระนอนกับพระคุยกับพระเข้าสังฆกรรมกับพระ ทำลายความดีของพระพุทธศาสนาหมด เสร็จ ลงนรกก็จะผุดจะเกิดพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้ว20 องค์ยังไม่โผล่ขึ้นมา นี่การให้โกรธแล้วให้ประหารคำว่าประหารนี่ไม่ได้ตัดคอกัน หมายถึงว่าตีนั่นเอง เอามือตีเอาไม้ตีอะไรก็ตามเถอะ อย่างนี้เป็นปรับเป็นอาบัติปาจิตตี ไม่ต้องอธิบายมาก ข้อที่ห้าที่โกรธมาอีกแล้วไอ้ตัวนรกมาอีกแล้ว โกรธเนื้อมือเด็กจะให้ประหารภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตีนี่ทำท่านะ ทำท่าไปผมจะตีนายละผมจะฟันนายละผมจะยิงนายละ นี่เป็นอาบัติปาจิตตีซึ่งชื่อว่าโกรธลงนรกสบายไม่ต้องห่วง จิตมันชั่ว ข้อที่หกภิกษุโจทฟ้องภิกษุอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเศษที่ไม่มีมูลต้องอาบัติปาจิตตี คำว่าไม่มีมูลไม่มีเหตุพอสมควร ถ้าควรจะกล่าวว่าแกล้งฟ้อง ถ้าไม่มีเหตุมีพอสมควรแสดงว่าตัวขาดสติสัมปชัญญะ เป็นอันว่าน้ำใจเนี่ยมันเลวแสนเลวขาดการใคร่ครวญพระพุทธเจ้ากล่าวว่านิสมะดนังเสยโย ใคร่ครวญให้ก่อนยิ่งคนทำดีกว่า นี่เราเป็นพระนี่ เราเป็นพระเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้สงบเป็นภัยในสงสาร จะพูดอะไรจะทำอะไรก็ต้องใคร่ครวญก่อนถ้าไม่ใคร่ครวญก่อนไปทำเข้า ผมว่าก็ไม่ควรเกิดมาเป็นมนุษย์ ถึงผมจะไม่ว่าอย่างนี้ท่านผู้นี้ก็ไม่มีโอกาสจะเป็นมนุษย์แล้วผมไปนิพพานตั้งนานท่านผู้นี้ยังไม่ขึ้นมา นี่ผมไม่ยกย่องตัวผมหรอกหมายความว่าถ้าผมจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วเดี๋ยวผมก็กลับมาเป็นสัตว์มนุษย์ดีไม่ดีผมก็ย่องย่องย่องไปทีละน้อยละน้อยไปถึงพระนิพพาน ถ้าพวกนี้ดันลงไปนรกนี่โอ้โหงานนะ ผมเป็นนอนตีแขนงที่นิพพานนี่จะมาโดดแล้วพวกนี้ยังไม่โผล่จากนรกเลย เพราะวันเดือนปีระหว่างมนุษย์สวรรค์พรหมโลกกับในนรกมันไม่เท่ากัน เพราะว่ากันต่อไปข้อที่7ภิกษุแกล้งก่อความรำคาญให้เกิดแก่ภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตี นี่แกล้งก่อความรำคาญให้แก่ภิกษุด้วยกรณีต่างๆซึ่งเขานั่งอยู่ เขาจะไม่ทำอะไรก็ตามไม่ภาวนาและพิจารณาไม่ดูหนังสือหนังหานั่งแบบสบายแล้วก็ไปแกล้งเขาให้เกิดความรำคาญ ไอ้ตัวแกล้งตัวนี้เจตนามันชั่วลงนรกไปหนึ่งละ ถ้าเขากำลังฟังธรรมศึกษาพระธรรมวินัยอยู่แกล้งก่อความรำคาญ สบายเลยตัวนี้อเวจีมหานรกทีเดียว เพราะพระนี่ชอบลงอเวจี นี่หาว่าเขากำลังฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ อย่างชาวบ้านเขาฟังเทศน์ฟังธรรมแกล้งส่งเสียงกลบ ไอ้นี่ลงอเวจีมหานรกเป็นกันมีสิกขาบทนี้ต้องระวังให้ดี มีนักสอนไม่จะสอนเลี่ยงกันอาบัติไม่เป็นไรแสดงก็ได้ให้แสดงมันตกตรงไหนแสดงเป็นเพียงประกาศความชั่วยับยั้งความชั่วเท่านั้น ความเลวที่มันเลวแล้วมันจะดีขึ้นมาได้ยังไงนอกจากว่าเราจะสร้างความดีหนีความเลวให้ได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเป็นคนใจเบาถ้าเราเลวพอสมควรประกาศความเลวต่อหน้าสงฆ์ เรายับยั้งอย่าทำมันต่อไปสร้างความดีหนีความเลวให้ได้ มันอยากเลวมาแล้วสร้างความดีให้หนักอดทนมันเข้าไว้ อดทนชาตินี้ไม่กี่ปีเราก็ตาย ตายแล้วเราไปสวรรค์อย่างเลวที่สุดนอนตีพุงให้มันสบาย มีนางฟ้าแวดล้อมถ้าอยากมีเมียมีมนุษย์ก็จะไปมีมันเลย มันเหม็นทั้งตัว และในที่สุดก็ไม่สวยจริงเดี๋ยวก็แก่ยังเหลาเย หน้าตาก็บูดบึ้งดีเวลายิ้มก็น่ารักเวลาหน้าบึ้งขึ้นมาก็น่าเกลียด ให้มีเมียนางฟ้าดีกว่า แกยิ้มตลอดเวลาแกหอมตลอดเวลาความแก่ความโทรมไม่มีสำหรับนางฟ้าดีจริงๆในความจริงผมบวชที่แรกผมก็อยากมีเมียนางฟ้าเหมือนกัน พอบวชไปบวชมามันแก่ก็นึกสู้นางฟ้าไม่ได้เลยไม่เอาแล้วตอนนี้เลิก ขอทำหนังสือหย่ากับนางฟ้า เพราะอะไร เพราะว่าถึงแม้ผมยังอยากได้แกเป็นเมียแกก็ไม่ยอมเป็นเมียผมแล้วผมจะไปง้อแกทำไมเรื่องอะไร อันนี้ไปแกล้งก่อความรำคาญในจิตมันชั่วเอาเวจีนะ อย่าลืมนะข้อนี้ก็ลงอเวจี นักสอนพระวินัยสอนก็ทรงเด็ดอาบัติลงอาบัติตกลงอาบัติแล้วก็ลงนรกตกนรกสบาย ที่จะไปเชื่อพระเปรตทั้งหลายเหล่านั้นผมไม่เชื่อเพราะว่าผมไม่เรียกพวกนี้ว่าเป็นพระ ผมเรียกว่าเปรตนี่ผมเกรงใจเต็มทีแต่ผมจะเรียกว่าสัตว์นรกขุมใดขุมหนึ่งที่โตที่สูงขึ้นมากว่าเวจีก็ยังเกรงใจอยู่นั่นแหละ ผมจะควรจะเรียกว่าสัตว์นรกในอเวจี